สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดังชาแนลนะคะ เข้มมุกปังไม่หยุดคว้ารางวัลคู่จิ้นฟินนอกจอจาก ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ เอฟ ซี ยังคงหนาแน่นนะคะ ให้ของวางรางวัลอย่างมากมาย ในกองละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ก็ทั้งคู่น่ารักขนาดนี้นะคะ แฟนๆก็เลยยังคงรักและก็ให้กำลังใจอยู่เสมอ เดี๋ยวเราไปชมคลิปน่ารักของทั้งคู่กันนะคะ หล่อสวยอย่างนี้ แฟนเอาใจแฟนๆกันไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดังชาแนลกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตกันให้เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
นานา นานา อืม นานา นานา คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผสิฟ้าไปบอกให้แม่ไปขายหน้าทงใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกสะใภ้ อีพ่อ เนาะมาเป็นแฟนอายซะเนาะมาเป็นแฟนอายกันซะเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายท้อ หน้าทุ่งใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยาก หน้าทุ่งน้อยของเจ้าอายสิเฮ็ดเสมอ คงขาดใจคันบ่ได้เจ้ามาเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เดินคงแขนลูกเขาคงบ่ได้เกิด ค่านามสกุลอายบ่คิดนำจักบาท คันบ่เว้าอยากเอาหมูน้อยตัวหนึ่ง อายยอมเสียเปรียบก็ได้ โอแม่เทพธิดาหล่นจากฟ้าจะหล่นมาตั้งแต่สวรรค์ชั้นใดหรือเฮ็ดผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้เขาจึงได้ส่งเจ้าลงมาเป็นบุญตาที่อายได้พบพอเป็นบุญหลายขั้นอายได้เจ้ามาเป็นแฟนสิจับมือจุงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้านสาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผสิเฝ้าไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทุ่งใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกสะใภ้ อีพ่อ